โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมประจัดเด็กเชี่ยๆนะฮะ อยู่ดีๆแม่งมาด่าฮะ ดูฮะเดี๋ยวให้ดู แค่ด่าพ่อแค่นี้เองฮะ เชี่ยเอาแค่นี้เลย อ๋อ ดูมันฮะ ดู จะถล่ม channel ละ dislike มึง dislike ผม เชี่ยพ่อมึงดิ channel กากๆแต่ก็ดีกว่าของมึงเว้ยเชี่ย มาดีมาดีสัตว์ อายุเท่าไหร่วะเชี่ย ถล่มดิ จานให้นี้แหละ บายฮะ